มับเขาให้
เออเนี่ยเขาบอกแล้ว
<laughs> ไม่เข้ามาจริงๆเหรอ
สวย
สวยแล้ว
น่ารักอะไร
<laughs> ไหนๆก็มาทั้งทีนี่ไง <laughs> เข้ามาหนึ่งวิ
หนึ่งวิ
ไม่ไม่ขอหนึ่งนาที
มับเขาให้
นี่ขออีก20 นาที
20 นาที
ใช่
มีจ้างไหม
จ้างโอ้ย
ใช่
เดี๋ยวนี้คิดค่าจ้างเหรอ
เขาคิดค่าจ้างเหรอ
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยเรา
เขาเป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อโอ้ยเราลืมไปใช่
เขาเป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
เข้ามานี่เลยมาอยู่กับเขาหน่อย
ค่าจ้าง ค่าจ้างไหมคะ ค่าจ้าง
ไม่มีค่าจ้างแต่แบบทุกคนเขาอยากให้พีคเข้ามาด้วย
นี่เขาบอกวันนี้มีคนมาบอกหนู
เราก็เฉลยแล้วป่า ว่า
ให้ไป รีทวิตเขามีแจกของ
หมายถึงเราก็เห็นอยู่นะถ้าที่เขาบอกกันว่าถ้าเกิดแบบ
เนี่ยหนูรีไปแล้วใคร รวยนะคะหนทางรวย
<laughs> เย้
ล็อกมง ล็อกมงแล้ว
ตลก เขาไม่เข้ามาในกล้องกับหนูค่ะทุกคน ดูสิ แล้วหนูก็ไปไหนไม่ได้ด้วยนะ แอบอ่านเนาะ แอบอ่านเนาะ แอบอ่านเหรอคะ
ไม่แอบแล้วมั้ง
<laughs> ตลก ไปกินข้าวต้มมาเหรอ
มับเขาให้
เขาว่าเขาได้กินข้าวต้ม <laughs> เขาว่าเขาได้กิน
โอ้ยทุกอย่างมันแบบหกใส่ตัวเขาไปหมดเลย
<laughs> จริงเหรอทำอะไรหกมาด้วยเหรอ
แล้วน้ำก็หกใส่ผักบุ้งไฟแดง
โอ้ย
น้ำหกใส่น้ำหกใส่ข้าว
ตลก
คุณป้าทำไมโอ้
เขาไม่มีเงินน่ะ มีใครสนใจสมทบทุนไหมคะ โอนมาได้นะคะ09อุ้ย ไม่อยากให้แล้ว
อ้าวทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่เอาไม่อยากให้แล้ว ไม่อยากให้แล้ว
ทำไมไม่อยากให้ อ่าเรามีโปรโมชั่นโห1 นาที
โอ้ย เนี่ยขยับมาอีกนิดนึงเนี่ย นิดเดียวนิดเดียวเลย
มับเขาให้
นิดเดียวไป เขาหนาวอะทำไงดี สั่น ตัวสั่น ว่า อะไร แล้วช่วยเราเหรอ ช่วยอะไร แป๊บนึงนะ ขอพานุ้งไขปริศนาก่อน อยากให้ได้ยินเสียงน้อง
มับเขาให้
ตั้งชื่อว่า
น้องแบบเหมือนแมวจริงๆอ่ะเออ
ใช่ไหม
ใช่น้องเหมือนแมว
ได้น่ารัก โอเค
เลี้ยงแมวในเกม
เขาไปแอบดูไอ้ มิสเตอร์มิสเตอร์
เฮ้ยจริงเหรอ เขาเล่นจบแล้วนี่เรายังไม่ได้ดูเลย
อืมเรา
เราตั้งชื่อน้องแล้ว น้องชื่อว่าฮัตชิว ฮัตชิว
อาเชีย
ใช่เพราะว่าเขาฝึกแมว ไม่น่ารักเหรอ
น่ารักน่ารัก
ถ้าเป็นพีคจะตั้งว่าอะไรคะ
เขาคงตั้งอะไรที่มันแบบน่าเกลียดกว่านี้เออแบบมันดูแบบ
<laughs>
สงสารแมวที่เกิดมันเป็น แมวเขาเลย
<laughs> ตลก เหนื่อยเปล่า โอ้ยมานานเปล่า
แต่ว่า
หรือว่ามาแบบ มาทวงของเหรอ
มับเขาให้
ไม่
<laughs> มาทวงของเหรอ
ตัวของเลยไม่ได้ทวง
ทวงของถ้าเกิดให้ปุ๊บแล้วไปเลยป่ะเนี่ย
ไม่ เขาไม่ได้ไปเขามาขอ
อ๋อ นอนกับใครคะ
ไล่มีน ให้มีนไปนอนนอกห้อง
<laughs> อะไรไหม ถ้าให้ของเราจะแบบ จะหายไปเลยป่ะเนี่ย เขายิ้มมาทุกคน
พูดเหมือนเขาสลายตัวได้
เออเขาแบบเขายิ้มแปลว่าเดี๋ยวเขาต้องแบบทิ้งเราแน่ๆเลย
ไม่เขาไม่ใช่คนแบบนั้น
เขาเป็นคนแบบเนี้ยแหละ
ใช่เขาไม่ใช่คนแบบนั้น
จริงเหรอ
ไม่ใช่คนแบบนั้นจริง
แต่ไม่อยากให้ตอนเนี้ยกลัวพริกเปิดอะ
อืม
เก็บไว้แบบไป แกะด้านบนนะคะ
โอเคค่ะ
ห้ามดูนะ <laughs> แย่แย่มากแย่มาก ตอนแรกเขาแบบว่าจะให้พีคตั้งชื่อให้
ชื่ออะไรชื่อเล่นชื่อไม่ได้ใช่ไหม ชื่อเก่านามสกุลจำได้
โอเคได้ ได้โอเคทุกคนจำไว้นะคะ ว่าตอนนี้น้องมีชื่อจริงแล้วก็นามสกุลเรียบร้อยแล้ว ชื่อว่าอะไรนะ
แต่ว่า
<laughs> โอเคได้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  ตอนแรกเขาว่าจะเล่นเกมผี แต่เขาเล่นคนเดียวไม่ได้ อยากขึ้นไปนอนเปล่า ขึ้นได้นะอ๋อจริงเหรอจริงเหรอ จริงเหรอเล่นโทรศัพท์ได้นะจริงเหรอ
มับเขาให้
โอเคโอเคโอเค อ๋อ ไม่ไหวอะมันเที่ยงคืนครึ่งแล้วมุ้ยไม่ไหวกลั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 ว ไหน ทำไมอ่ะ
มันตลกมาก
ทำไมอ่ะ
มันตลกมากเลย
ตลกอ่ะพูดไม่ได้ใช่ไหมโอเค
จริงๆแล้ว <laughs> แต่ว่า
ตลกอ่ะอยากให้ทุกคนเห็นจัง
เดี๋ยวไปรอเจ้าของรูปอนุมัติก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเจ้าของรูปลงแล้วแบบว่า เขามาขอรูป
เขาดูประทับใจนะคะ
เขาเห็นหน้าเขาจะแบบอุ้ยชอบจังเลย แล้วก็ถ่าย
ตลก ไม่ <laughs>
เอาเขาไม่เคยมองแต่ว่าแบบ น่ากลัวมาก น่ากลัว
แต่เขาก็ชอบอันเมื่อกี้นะ
อืม ไม่
หมับเขาให้
ไหนบอกห้ามขำแรงอ่ะ
ไม่เป็นน้องเห็ดไง น้องเห็ด
<laughs> เฮ้ยอันนี้น่ารักนะ
น้องเห็ด
ทำไมเรามีฟิลเตอร์อะไรแบบนี้เยอะจัง
แต่ว่าไม่ใส่นานแล้วแหละ
พี่
น้องคุณก็มาอยู่ด้วย
โอ้ยก็เหงาเหรอ ขอบคุณนะ <laughs> ไปพักผ่อนได้นะ ได้จริงได้จริงอยากมัน
เล่นเกมไปเล่นเกมไป
นี่อาจจะครบชั่วโมงแล้วไปพักก่อนก็ได้
ไม่ โฟกัสเกมครับโฟกัสเกม
อ๋อ
เกมไม่ใช่โฟกัสผม คุณ
ไม่ได้เหรอ
คุณต้องเล่นเกมครับ
ไม่ได้เหรอ
ได้แต่ว่าขอให้
โอเคโอเคได้ได้โฟกัสเกมครับโฟกัสเกม อืม ครบ2 ชั่วโมงแล้ว
รู้แล้วว่าเก่าใจเย็น
<laughs>
อ๋อเพราะตอนที่เขาแบบ
น้องเขาดูเกรี้ยวกราดน้องเขาดูแบบรุนแรงว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะที่มาอยู่ด้วยกันจนถึงเที่ยงคืนครึ่งเลย ที่ไม่ใช่คนเนี้ย
อ้าว
<laughs> เราเล่นหยอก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 
เฮ้ยผมเข้ามานะ
<laughs> ใช่เขามาจริงด้วยโอเค ก็ ขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดีนะคะ แล้วก็ พักผ่อนเยอะๆ ใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายไวๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันพรุ่งนี้ก็มีขึ้น theater ของ N5 ก็2 วันเลยก็ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะไฟดี เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย ฝันดีนะ มาลาด้วยกันหน่อยดิ
อ๋อบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หมับเขาให้
<laughs> ปิดยังไงนะ